สวัสดีครับเพื่อนๆครับเอ็มร้อยลี้ Channel ครับกับร้อยลี้ทีเด็ดครับวันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่จังหวัดระนองครับแล้วก็กำลังจะพาเพื่อนๆมากินขนมที่เป็นขนมของ ภาคใต้นะครับที่กำลังจะสูญหายไป
ใช่
ตามระยะเวลาเลยนะครับแต่ก็ยังมีที่นี่ขายอยู่ครับแล้วก็เป็นขนมของระนองด้วยนะครับนั่นเองนั่นก็คือขนมนี่เลย ขนมลูกบ้าครับนี่ลูกบ้าก็จะเป็น
ข้างในเป็นไส้อะไรอะคะ
มีไส้ถั่วกับไส้มะพร้าว
มัน
ไส้ถั่วเอาไส้ถั่ว
มีไส้ถั่วกับไส้มะพร้าวครับลุง
ไส้ถั่วไหม
ครับนี่ครับผม แล้วร้านขนมอะไรครับลุง
ขนมฝักบัว
ฝักบัว
ฝักบัว
ครับ
ขนมฝักบัว
มันมีไส้ไหมคะ
ไม่มีไส้แป้งน้ำตาล
ไม่มีไส้
นี่ขนมฝักบัวผมเคยไปกินสุราษฎร์ทีละเอาไปด้วย
เอาไหมฟ้ากี่อัน
อันเดียวติ๊บกินปะ
อันหนึ่งค่ะไม่เอา
ครับ นี่ครับ
ตาลหมดเลย
เพื่อนๆอาจจะมองว่ามันเหมือนขนมไข่หงส์นะครับแต่อันนี้คุณลุงว่าไงนะครับเมื่อกี้
ไข่หงมันเป็นน้ำตาลเคลือบแต่อันนี้มันใช้งา
อ๋อไข่หงส์มันจะเป็นน้ำตาลเคลือบครับแต่อันนี้คุณลุงบอกว่าจะเป็นใช้งาครับข้างในก็จะเป็นไส้มันกับไส้ถั่วถ้าเพื่อนๆจะมากินก็นี่เลยครับแยกสะพานยูงที่เพื่อนๆเห็นป้ายนะเรียกแยกสะพานยูงครับผมร้านอยู่ตรงแยกเลยนี่เลยครับอันนี้น่าจะเป็นไส้มะพร้าว
ไส้ถั่วกับไส้
เดี๋ยวผมลองกินแต่ตรงไส้ก่อน
ไส้มะพร้าวใช้งาดำ
มะพร้าวครับลุง
มะพร้าวใช้งา
จะเป็นงาดำ ถ้าเป็นไส้มะพร้าวคุณลุงจะเป็นงาดำข้างนอกครับอร่อยอร่อย
หวานไหม
ฮะจิ๊บลองกินหน่อยนึง
หวานไหม กรอบๆอยู่เนาะ
ข้างนอกกรอบมากครับเพื่อนๆอีกอันเป็นไส้อะไรจิ๊บ
เป็นไส้ถั่ว
ไส้จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นไส้ถั่ว มันๆไม่หวาน มันๆเลย
มันมาเลยใช่ปะ
มันๆเลยแต่ตัวแป้งมีความหวานอยู่แล้ว เพื่อนๆมาเที่ยวที่ระนองนะครับยังไงก็แวะมากินด้วยนะครับเพราะนี่เป็นขนมพื้นบ้านของทางภาคใต้นะครับขนมลูกบ้านะครับที่ระนองครับอยู่ที่แยกสะพานยูงครับผม
ใช่
แล้วก็ขายไม่แพงด้วยนะครับราคาแค่ลูกละ5 บาทนะครับขนมอีกอันหนึ่งก็คือ
ผักบัว
ขออภัยที่มือผมมันเปื้อนหน่อยนะ
<laughs>
ขนมฝักบัว จะเป็นแบบนี้หากินได้เฉพาะภาคใต้นะครับเป็นแป้งทอดเป็นแป้งทอดใช่ไหมครับลุงอันนี้ เป็นแป้งกับน้ำตาลทอด นี่ครับอันนี้จะหากินได้ในภาคใต้ ก็
ไม่มีไส้เนาะที่ลุงบอกเนาะ
ไม่มีไส้ หวานหวานมันๆกินเพลินๆครับ สุดยอดยังไงฝากเพื่อนๆกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับถ้าผมเดินทางไปไหน มีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวผมทำรีวิวมาให้เพื่อนๆดูอีกวันนี้ผมขอตัวไปก่อนขอตัวอีกทีนึงนะครับยังไงวันนี้ฝากด้วยครับรอยดีที่เด็ดครับสวัสดีจ้า
อย่าลืมกด subscribe นะคะ อร่อยติดใจค่ะทุกคน วนรถกลับมาซื้ออีกรอบนึงยืนต่อคิวตอนนี้ลุงไปไหนไม่รู้สงสัยลุงไปเอาตังทอน มาแล้วทุกคน
อุ้ย <laughs> อร่อยมากเพื่อนๆโอ้โห
มาแล้วทุกคน
คือเมื่อกี้ซื้อไป4 ลูกไม่พอกินต้องไปซื้อมาอีกอร่อยจริงนะอร่อยจริงกรอบอร่อยเลยใช้ได้ แหมสุดยอดเลย
อย่ามาระนองอย่าลืมมาลองทานนะคะอร่อยมากๆจริง
เออจริงๆครับ confirm เลยว่าอร่อยจริงๆจากใจ
ขอย้ำพิกัดอีกทีหนึ่งนะคะอยู่ตรงแยกสะพานยูงเลยค่ะอยู่ติดข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวรสดัง
ใช่
เปิด
ก๋วยเตี๋ยวรสดังคุณลุงก็บอกอร่อยนะเปิดมาแล้ว45 ปีเดี๋ยวจะมาลองกิน
ใช่เมื่อกี้เห็นป้ายเหมือนกันเดี๋ยวต้องมาลอง
พรุ่งนี้ครับก๋วยเตี๋ยวรสดัง